ตอบแชทบ่อยแน่หน้าบ่คือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่หล่อคือจังณเดชน์จึงปฏิเสธอ้าย
เป็นตู้หนักนะ พอดีงานพรุ่งนี้นะครับมันต้องรับตู้ก่อน5 โมงเราก็ถือวิสาสะนะครับ เอาตู้หนัก ที่บรรจุด้านท้าย แล้วก็ด้านหน้ามันว่างอยู่ก็แวะรับตู้เอเย่นวันไห่ใส่บนหางแบบนี้นะครับ แต่ประตูตู้มันอยู่ด้านหน้า แล้วเราก็ไปลงตู้ด้านหลังเสร็จ เดี๋ยวจะพาไปสลับตู้นะครับ ลองขับโฟล์คลิฟต์เองดูสิจะเป็นยังไง สวัสดีครับ FC สวัสดีเพื่อนๆชาวรถบรรทุกนะครับ หลายคนสงสัยแล้วก็ถามนะครับพี่ ทำไมตู้ต้องอยู่ข้างหลังถึงจะบรรจุง่ายถึงจะบรรจุได้นะครับอยู่ข้างหน้าทำไมบรรจุไม่ได้นะเดี๋ยววันนี้พาไปดู แล้วก็เฮ้ยพี่รับตู้2ใบประตูอยู่ข้างหน้าแล้วเขาจะบรรจุยังไงเฮ้ยพี่ รับตู้2สั้นแล้วบรรจุทีละใบเนี่ยใบหน้า มันจะต้องทำยังไง เดี๋ยววันนี้พาทำแล้วก็พาไปดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คือเรารับตู้เปล่านะครับ ใช้มาสองใบนะ มาสองใบนะสองลานสองใบนะครับ แล้วก็ ไปบรรจุเมื่อวานนะครับ ที่นนทบุรีหนึ่งใบ ก็คือเราเลือกที่บรรจุ ข้างหลังนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ยังไงก็ต้องเลือกบรรจุข้างหลังนะครับ เพราะว่าทำยังไงก็ได้ให้ตู้บรรจุข้างหลังนะครับ เพราะว่าเวลาเราวิ่งถ้าเป็นตู้หนักอยู่ข้างหน้าอันตรายนะครับ อันตรายยังไงเดี๋ยวคลิปอื่นๆค่อยว่ากัน แล้วก็ให้บรรจุด้านหลังพอบรรจุด้านหลังแล้วลงตู้เสร็จนะครับ ให้ตู้เปล่ามันอยู่ด้านหน้าอย่างเงี้ยมันจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ มันจะไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เราก็ไป สลับนะครับ ตามร้านที่ก็มีเครื่องมือยกสลับนะ หรือเดี๋ยววันนี้ผมจะยกสลับเองนะครับ แล้วก็พาไปดูว่าไปบรรจุ ข้างหลังยังไง เดี๋ยวตอนท้ายคลิปจะสรุปให้ฟังว่า ทำไมต้องให้ตู้บรรจุมันอยู่ข้างหลัง
เหยียบคันเร่งมากไปนะคะ
อันนี้เราอยู่ เช้าๆเลยนะครับลาดกระบัง ลานตู้ ICD ลาดกระบัง วิ่งออกเกียร์แล้ว มาเช้าๆรถไม่ค่อยมี นะมาก็เข้ามาคืนได้เลย อ่ะมาถึงลานแล้วนะครับ ปลดล็อกตู้ให้เรียบร้อยนะเพื่อน แล้วก็ดูสวิตช์ข้างหลัง เราจะต้องย้ายมาจากอันนี้ไว้ฝั่ง ข้างหลัง คือถ้าไปอยู่ใบหน้าหนึ่งแล้วมันแปลกตาแล้ว สองก็คือการที่จะบรรจุใบหน้าเนี่ยด้วยในการวิ่งอ่ะ ข้างหลังมันยังมีแค่เพลาซ้ายขวาใช่ไหมข้างหน้ามันมีแค่วงเดือนนะครับ เปอร์เซ็นต์เอียงคว่ำตีลังกาเนี่ยเปอร์เซ็นต์มากถ้าตู้หนักแล้วมันไม่จำเป็นอะไร และมันก็ไม่ปลอดภัยที่จะต้องบรรจุข้างหน้าเอามาไว้ข้างหลังดีกว่านะครับ เอามาไว้ข้างหลังดีกว่า สะดวกต่อการถอยเข้าแรมถอยเข้าแรมก็คือวิ่งเข้าที่แบบรถโฟล์คลิฟต์วิ่งเข้าได้นะครับหรือก็สะดวก กับการโฟล์คลิฟต์ดันเข้าอะไรเงี้ย ประมาณนี้วันนี้อยู่กับตู้เอเยสวันไห่ เดี๋ยวจะไปยืมโฟล์คลิฟต์เนี่ย มายกนะครับ ของเราจะลำบากนิดนึงโฟล์คลิฟต์ไม่ได้เป็นโฟล์คลิฟต์ที่ประจำยกตู้ถ้าโฟล์คลิฟต์ประจำยกตู้เนี่ยเขาจะเข้ารูนี้กับรูนี้ใช่ไหมตามลานตู้ของเราไม่มีเป็นโฟล์คลิฟต์เปลกนะเพื่อนๆต้องเข้าใจ ผมก็จะถ่วงน้ำหนัก ฝั่งประตูมันจะหนักกว่าผมก็จะต้องตักชิดฝั่งนี้มากกว่านะครับเป็นการคาดคะเนเดาน้ำหนักนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมคิดก่อนให้แอนวนมานี่ แอนวนมารอตรงนี้ให้นี่ยกก่อนแล้วแอนวนเข้าไปบ้านนะ แล้วก็รอจะวางท้ายวนมาตรงนี้ให้นี่ตักก่อน แป๊บ ก็เหมือนเดิมต้องขอบคุณเฮียนะครับบางเดือนผมก็ จ่ายค่าจอดเฮียนะเอ้ยค่าอะไรนะค่าวางตู้เฮียนะ200 400แล้วแต่นะครับ ก็ต้องขอบคุณแกไม่เคยเรียกเอานะครับ ให้เป็นค่าน้ำมันโฟล์คลิฟต์ เดือนหน้าก็น่าจะต้องให้แหละ <laughs> รอบอาทิตย์นี้หลายรอบแล้ว ม้วนเลย ม้วนเลย มันเอียงยังวะ ได้ไหมวะ ตรงนี้มันเอียงด้วยแล้วก็ให้รถหกล้อเข้าไปด้วยให้รถหกล้อเข้าไปก่อน เอาใหม่ตรงนี้มันเอียง เอาใหม่ดิโอ้ย ผมกะ การไม่ได้เลยนะเมื่อกี้นะ มันยกลำบากนะเพื่อนๆ ต้องค่อยตูดๆไป งัดขึ้นนะ ไม่ได้ ไม่กลาง ไปเลยไปเลย ยกได้ไม่กลางเท่าไหร่ ลำบากนิดนึงนะเราไม่เป็นนะเพื่อนๆเราเอาลงก่อน ตอนวิ่งต้องเอาลงก่อนนะ ลงไปดูก่อนมองไม่เห็น เอาไปก่อนแล้วถอยมาเด้อ แล้วก็ถอยมาไปก่อน เราแบ่งน้ำหนักได้ไม่ดีนะทางนี้มันหนักกว่าผมแบ่งกลางได้ไม่ดี มองไม่เห็นเลยนะข้างหน้านะ เลย เดินหน้าตรงก่อนก็ได้เดินตรงๆก่อนแล้วค่อยถอยมาก็ได้ <coughs> เดินหน้าตรงๆ อ่ะตรงๆยืดหัวตรงๆ ไม่งั้นถอยงงนะครับคนไม่เคยถอยก็ไม่ยืดตรงแล้วถอย งงพาไปพามาถอยตรงเลย เนี่ยแบ่งน้ำหนักได้ ทางนี้เป็นประตูมันต้องตักเข้าทางนี้หน่อยไอ้โฟล์คลิฟต์นี่มันก็ยกแยกซ้ายขวาไม่ได้ด้วย เลยเลยเลย ไปเลยหมุนพวงมาลัยหมุนพวงมาลัยไปทางนี้หมุนให้หมดเลย หมุนอีก มามามา มามามา เลยเลยเลย เดินหน้านิดนึง หน้านิดนึง อีกนิดนึงอีกนิดนึง ต้องเล็ง ไอ้ที่มันต่ำก่อน จะช้านิดหนึ่งนะ
รับเดียวครับ
แอนถอยหน่อยหน่อย แอนถอยหน่อย ลงแล้วเห็นไหม เอา ได้แล้ว กว่าจะได้ โคตรลำบากเลยนะมันลำบากหลายอย่างหนึ่งก็คือไม่มีความชำนาญสองพวกลิฟต์งาเขาไม่ได้ตรงรูต้องแบ่งน้ำหนักแล้วก็ สามคือผมไม่เป็นนั่นแหละ ต้องโทษอย่างอื่นละ ก็ได้นะสลับตู้ให้ประตูอยู่ด้านหลังเดี๋ยวไปดูไปบรรจุนะครับ ว่าแล้วเขาจะบรรจุยังไง เดี๋ยวผมจะพาไปดู เดี๋ยวรถไปจอดก่อน เมื่อกี้ตอนแรกอ่ะมันตรงนี้มันเป็นมันเอียงอ่ะตอนแรกก็นึกว่ามันจะง่ายมันนึกว่ามันจะไม่เป็นอะไรแล้วมันไม่ได้วะ เอารถเฮียจอดเฉย งานน้อย เดี๋ยวว่าง เดี๋ยวเกียร์บ่ว่าง นี่นะ มิตซูบิชิ ถึงหน้างานแล้วนะครับเราต้องกลับรถ ดูก่อนจะกลับตรงไหน ณจุดนี้เราต้องถอยแทงซ้ายนะครับ พื้นที่กลับรถมันไม่พอ แต่เราเคยถอยแล้วนะครับ มันได้นะ มันไม่ได้ติดขัดอะไรนะครับ แต่ก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ ใช้เวลาและใช้ความสามารถเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็เรามาช่วงเที่ยงพอดีเนาะไม่มีคนโบกให้จริงๆน้องๆเขาจะมาโบกให้นะครับนี่ก็เราดูซ้ายดูขวาให้ดีนะถอยไปมันดูลักษณะเหมือนจะไม่ติดอะไรก็ค่อยๆถอยไปแล้วจังหวะหนึ่งรถกระบะพี่เขาจอดอยู่ตรงนี้ก็พี่เขาก็ขยับให้นะครับ เราก็ต้องขอบคุณพี่เขามากๆนะครับมีคนดูให้เนาะเราก็พยายามอยู่พักหนึ่งแต่นี้พอแทงซ้ายนะครับ เยอะเขาเรียกอะไรนะพับเยอะเกินไปนะคืนไม่ได้ครับคืนไม่ได้เอ้ยคืนไม่ทันนะมันก็เลยเป็นลักษณะแบบนี้เบี้ยวๆงอๆแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวก็จะคืนเอาหัวลงไปที่ถนนได้เสร็จก็จะพยายามคืนตั้งลำตรงนะครับ ตอนนี้ก็เอาให้มันไปให้มันได้ก่อน <laughs> เอาให้มันไปให้มันได้ก่อน ไปรับชมกันต่อเลย นี่ถอยมาเทียบประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็พยายามมานั่งอธิบายให้เพื่อนๆฟังนะครับ แล้วก็ให้เข้าใจไปพร้อมๆกันนะครับกับการที่หลายคนถามว่าพี่ทำไมตู้ต้องไว้ด้านท้ายทำไมไม่ไว้ด้านหน้าทำไมพี่ประตูต้องอยู่ด้านนู้นทำไมต้องอยู่ด้านนี้ทำไมหางยาวไว้ตู้ด้านท้ายก็จะบรรจุด้านท้ายซะส่วนมากนะครับ น้อยที่จะบรรจุด้านหน้านะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นตู้สั้นนะมันไว้ข้างหน้าแล้วมันอันตรายนะครับนี่เราจะมีตัวอย่างการบรรจุตู้นะครับ นี่ก็จะเป็นเจ้าภูไปบรรจุที่ราชบุรีก็จะประมาณนี้นะครับ จะเข้าจากด้านท้ายนี่เราไปลงที่ภูเก็ตก็จะประมาณนี้นะครับ ตักออกจากด้านท้ายนะครับ สะดวกนะครับ ถ้าจะเป็นหางยาวแล้วรับตู้สั้นแบบรถแบบหางมีกระบะประตูมันก็จะอยู่ด้านนี้นะครับ มันจะบรรจุไม่ได้นะครับ ก็ต้องไปสลับเอาไปไว้ด้านท้ายอยู่ดีนะครับ แล้วก็ของเราก็บรรจุด้านท้ายอยู่แล้วหน้างานหลักๆ นี่ถอยเข้าแรมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือเหตุผลที่ตู้สั้นและทำไมต้องหันประตูมาด้านท้ายและทำไมต้องไว้ด้านท้ายมันสะดวกต่อการทำงานนะครับ ตู้สั้นใบเดียวก็ตามจะให้ไปไว้ประตูด้านหน้า หรือขยับไปวางด้านหน้า มันก็จะทำงานลำบากฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมา อธิบายประมาณนี้แหละเจอกันคลิปหน้านะครับสุริยาพาบรรทุกสวัสดีครับ แล้วก็สายยางดำก็อย่าลืมเข้าไปใน TikTok พิมพ์คำว่าน้ำยาขัดยางตราเทวดานะครับสั่งน้ำยาขัดยางของสุริยามาทายางดำเงาแน่นอนนะครับ กันน้ำกันฝุ่นที่สำคัญคือ ทุก